ในที่สุดพวกเขาก็ทำสำเร็จ หลังการค้นหานานถึง สามร้อย ปี นักโบราณคดีได้ค้นพบตำแหน่งของดินแดนเสือจากัวร์สีขาวที่หายสาบสูญ เมืองมายาที่ซ่อนตัวอยู่ในป่าดงดิบของเม็กซิโก ทุกอย่างเริ่มต้นในช่วงปี หนึ่งพันห้าร้อย กับชาวมายาลากันดอน พวกเขาเป็นผู้รอดชีวิตที่แข็งแกร่งมากและไม่ยอมแพ้ เมื่อเมืองหลวงหลักของพวกเขาลาคัมตูน ตกเป็นของสเปนในปี หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบหก คนส่วนใหญ่คงเรียกมันว่า game over แต่ชาวลากันดอนไม่ใช่แบบนั้น ไม่เลย พวกเขาเก็บข้าวของ มุ่งหน้าลึกเข้าไปในป่าฝน และสร้างป้อมปราการสุดท้ายในชักบารัน มันคือป้อมปราการที่ซ่อนตัวอยู่ เต็มไปด้วยวิหารหิน เส้นทางคดเคี้ยวในป่า และลิงฮาวเลอร์ที่ทำตัวเหมือนยามตัวน้อยที่ส่งเสียงดัง เป็นเวลากว่าร้อยปี ที่ชาวลากันดอนสามารถรักษาประเพณีของพวกเขาให้คงอยู่ได้ที่นั่น ห่างไกลจากการควบคุมของชาวยุโรป จากนั้นในปี หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า ประวัติศาสตร์ก็พังทลายลง นักบวชชาวสเปนชื่อดิเอโก เดริบาส บังเอิญไปพบเมืองชักบาลัน และใช่ มันคือจุดเริ่มต้นของจุดจบ ไม่นานหลังจากนั้น ชาวสเปนก็เข้ายึดครอง ในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด ชาวมายาได้ละทิ้งเมืองซักบาลันไป ป่าไม่ยอมเสียเวลาของมัน มันกลืนกินทั้งเมือง รากไม้ชอนชัยไปตามกำแพง และเถาวัลย์ปกคลุมจัตุรัส เมืองไม่ได้หายไปเฉยๆ แต่ถูกกลืนกินไปทั้งเป็น ตลอด สามร้อย ปีต่อมา ซักบาลันกลายเป็นแค่ตำนานมากกว่าความทรงจำ เป็นชื่อที่นักโบราณคดีและนักสำรวจได้แต่รำพึง และแอบหวังว่าจะได้พบมันสักวันหนึ่ง คณะสำรวจมากมายพยายามตามหามัน แต่ป่าฝนแห่งนี้ช่างลึกลับ ทุกเส้นทางดูเหมือนกันหมด แผนที่เสียหายเพราะความชื้น แม้แต่ จี พี เอส ก็ยังทะลุผ่านเพดานสีเขียวหนาทึบนั้นไม่ได้ มันเหมือนการงมเข็มในมหาสมุทร เพียงแต่มหาสมุทรนั้นมีชีวิต ปกคลุมไปด้วยหนาม และใช่แล้ว เต็มไปด้วยเสือจากัว ที่พร้อมจะกินคุณเป็นมื้ออาหารเที่ยงอย่างมีความสุข แล้วนักวิทยาศาสตร์ไขปริศนานี้ได้อย่างไร คำเดียวเลย จดหมายจากศตวรรษที่ สิบเจ็ด จดหมายฉบับนั้นของดิเอโก เดริบาส บรรยายเส้นทาง แม่น้ำ และเส้นทางทั้งหมดที่นำไปสู่ซักบาลัน จดหมายฉบับนี้แสดงให้เห็นรายละเอียดการเดินทางของทหาร ที่เดินเท้า สี่ วันไปยังแม่น้ำลากันตูน หลังออกจากซักบาลัน จากนั้นพวกเขาล่องเรือเป็นเวลาสองวัน และมาถึงโบสถ์เอล เอนกูเอนโตรเดคริสโต ทิ้งเรือแคนูไว้ และเดินเท้าต่อไปยังทะเลสาบเปตินิสซา ในกัวตามาลา รายละเอียดเหล่านี้มากพอแล้ว แต่นักวิทยาศาสตร์ตัดสินใจระบุตำแหน่งที่แน่นอน ด้วยระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ พวกเขาพิจารณาชั้นพืชพันธุ์ และปริมาณสัมภาระที่แต่ละคนแบก เพื่อทำแผนที่ระยะทางโดยประมาณของซักบาลัน พวกเขาป้อนข้อมูลนี้ไปในระบบ และคำนวณว่าเมืองควรอยู่ที่ไหน และสำเร็จมันได้ผล นักโบราณคดีเดินทางผ่านป่า และพบวิหารหินโผล่ออกมา เหมือนเป็นฟันหักบนพื้นดิน นอกจากนี้มีเครื่องมือและเซรามิก และโบสถ์สเปนตั้งอยู่กลางซากปรักหักพัง การค้นพบนี้ไม่ใช่แค่ซากเมืองเก่าเจ๋งๆ แต่เขียนประวัติศาสตร์ขึ้นมาใหม่ หลายทศวรรษที่ผ่านมา ผู้คนต่างคิดว่าชาวลากันดอนกระจัดกระจายไป หลังจากที่ลากัมตุนล่มสลาย แต่ซักบาลันพิสูจน์ให้เห็นว่าพวกเขาได้รวมกลุ่มกันใหม่ ต่อสู้และอนุรักษ์วัฒนธรรมไว้นานกว่าศตวรรษ เหมือนการค้นพบบทสุดท้ายของหนังสือที่เราคิดว่าจบเร็วเกินไป และมีเรื่องที่ย้อนแย้งด้วย นักบวชชาวสเปนผู้เผยเรื่องราวของซักบาลันได้ช่วยทำลายมันลง แต่จดหมายของเขาหลายศตวรรษต่อมาก็ช่วยรักษาความทรงจำของมันไว้ ปัจจุบันซากเหล่านี้ตั้งอยู่ในเขตสงวนชีวมณฑล ถูกปกป้องด้วยป่าดงดิบผืนเดิมที่เคยซ่อนพวกมันไว้ นักท่องเที่ยวจะเข้าไปง่ายๆไม่ได้ เพราะมันยังดิบ รก และมีชีวิต เมืองนี้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง แต่ในกฎของมันเอง นักวิทยาศาสตร์เพิ่งค้นพบเมืองที่หายสาบสูญอีกแห่งหนึ่ง ถูกฝังอยู่ใต้ป่าทึบของเม็กซิโก ซ่อนตัวอยู่ที่นั่นมานานถึง หกร้อย ปี ที่นี่มีชื่อว่ากิเยนโกลา และมีขนาดใหญ่มากประมาณ สองพันสองร้อยห้าสิบ ไร่ มีอาคารมากกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย หลัง กำแพงป้องกันยาว สี่ กิโลเมตร เครือข่ายถนน และผังเมืองที่เป็นระเบียบเรียบร้อย เนื่องจากเมืองนี้อยู่ลึกเข้าไปในป่า คุณจึงไม่มีทางรู้เลยว่าเมืองใหญ่โตขนาดไหน ยกเว้นคุณจะมีเวลาเดินสำรวจมันหลายปี แต่เทคโนโลยีสมัยใหม่ก็เข้ามาช่วยได้ นักวิจัยใช้ไลด้า ซึ่งเป็นเครื่องมือสแกนด้วยเลเซอร์ชนิดหนึ่ง พวกเขาบินสำรวจพื้นที่ และในเวลาเพียง สอง ชั่วโมง พวกเขาก็สร้างแผนที่สามมิติของเมืองทั้งเมือง กีเยนโกลาสร้างขึ้นระหว่างปี หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ในยุคก่อนโคลัมบัส และเคยคึกคักไปด้วยผู้คน เป็นศูนย์กลางสำคัญของชาวซาโปเทก ซึ่งอาศัยอยู่ในภูมิภาคนี้มาตั้งแต่ประมาณ หกร้อย ปีก่อนคริสตกาล ครอบครัวอาศัยอยู่ในบ้านที่มีลานกว้างกลางบ้าน ที่ล้อมรอบไปด้วยห้องต่างๆ และเมื่อมีสมาชิกใหม่ พวกเขาจะต่อเติมห้องและขยายบ้านออกไป พวกเขายังใช้ภูเขาที่อยู่รอบๆ เป็นกำแพงธรรมชาติ และระบายน้ำจากภูเขา อาคารบ้านเรือนของพวกเขาจำนวนมากยังคงตั้งอยู่ ซึ่งนับว่าไม่ธรรมดาเมื่อเทียบกับกาลเวลาที่ผ่านไป ในช่วงปลายคริสตศตวรรษที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ชาวซาโปเทกกลายเป็นมหาอำนาจตัวจริง ตามแนวชายฝั่งแปซิฟิก พวกเขายังต่อสู้กับชาวแอสแท็กที่พยายามขยายอาณาเขตอย่างต่อเนื่อง ที่กีเยนโกลา พวกเขารอดชีวิตจากการปิดล้อมเมืองอันโหดร้ายนาน เจ็ด เดือน แต่ถึงแม้การซ่อนตัวอยู่ในภูเขาจะช่วยพวกเขาปลอดภัย แต่ก็ไม่สมบูรณ์แบบ พวกเขาไม่มีน้ำจืด หรือพื้นที่เพาะปลูกเพียงพอที่จะเลี้ยงทุกคน ห่างออกไปเพียง สิบเก้า กิโลเมตร เมืองเล็กๆ อย่างเตวานเตเปก มีสิ่งที่พวกเขาต้องการ ชาวซาโปเทกจึงย้ายมาที่นี่ก่อนที่ชาวสเปนจะมาถึงในปี หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด สิ่งที่นักวิทยาศาสตร์ได้เห็นมาจนถึงตอนนี้ยังแค่ผิวเผินเท่านั้น การสแกนไลด้าเผยให้เห็นอาคารมากกว่าพันหลัง และนักโบราณคดีกำลังวางแผนการวิจัยหลายปี เพื่อค้นหาคำตอบทั้งหมด แทนที่จะขุดทุกอย่างขึ้นมา และเสี่ยงต่อความเสียหาย พวกเขาจะใช้เทคโนโลยีการสแกนขั้นสูง เพื่อศึกษาเมืองอย่างปลอดภัยต่อไป เอาล่ะ ตอนนี้เราข้ามโลกไปที่อียิปต์กัน ซึ่งนักโบราณคดีได้พบเมืองที่สาบสูญทั้งเมือง ชื่ออีเมตซ่อนตัวอยู่ทางตะวันออกของสามเหลี่ยมปากแม่น้ำไนล์สถานที่นี้ถูกฝังอยู่ใต้ชั้นโคลน น้ำ และกาลเวลา ซ่อนตัวอยู่ในหนองน้ำที่มีการเปลี่ยนแปลงมาหลายพันปี นักวิทยาศาสตร์สังเกตเห็นมันครั้งแรกจากที่สูง ในกลุ่มฐานรากอิฐโคลนเล็กๆ จางๆ ในภาพถ่ายดาวเทียม รูปทรงของมันดูสั่นไหวและคล้ายผี แต่ดูประณีตเกินกว่าจะเป็นธรรมชาติ พวกเขาจึงติดตาม pattern นั้นลงไปบนพื้นดิน เริ่มขุด และเมืองก็เริ่มกลับมามีชีวิตอีกครั้ง พวกเขาพบบ้านทรงคอหอยหลายชั้น ซึ่งก็คือตึกระฟ้าขนาดเล็กของโลกยุคโบราณ พวกมันมีหลายชั้น รากฐานหนา และสามารถรับน้ำหนักได้มาก การใช้ชีวิตในแนวตั้งแบบนี้หาได้ยากมากในอียิปต์ โดยเฉพาะนอกสามเหลี่ยมปากแม่น้ำไนล์แสดงให้เห็นว่าผู้คนในอีเมตไม่ได้แค่กระจายตัวอยู่ทั่วแผ่นดิน แต่ยังขึ้นไปในแนวตั้งด้วย ซึ่งหมายความว่าเมืองนี้แออัด มีการวางแผนอย่างดี และเป็นเมืองที่ใหญ่โตกว่าที่ใครๆคิดไว้ในยุคนั้น และไม่ใช่แค่ที่อยู่อาศัยหรูหราเท่านั้น นักโบราณคดียังค้นพบศูนย์แปรรูปธัญพืช ที่มีพื้นที่ทำงานปูด้วยหิน คอกสัตว์ และพื้นที่สำหรับการผลิตอาหารอย่างเป็นระบบ เห็นได้ชัดว่านี่คือเมืองที่มีเศรษฐกิจอยู่เบื้องหลัง ไม่ไกลจากที่นั่น พวกเขาพบถนนสำหรับประกอบพิธีกรรม ที่ครั้งหนึ่งเคยนำไปสู่วิหารของวัดเจ็ตเทพองค์อุปถัมภ์ของอีเมตแต่ต่อมาอาคารอื่นๆก็ถูกรื้อถอนทิ้งบนถนน ซึ่งแสดงให้เห็นว่าการบูชาของวัดเจ็ดได้เลือนหายไปตามกาลเวลา แต่ซากปรักหักพังก็ยังคงมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่น่าอัศจรรย์อยู่บ้าง เช่นรูปปั้นศพขนาดเล็กที่ทำจากเครื่องเคลือบสีเขียว และแผ่นจารึกรูปฮาโปเครติสที่นั่งอยู่บนจระเข้และจับงูไว้ในมือ เขาเป็นเทพเจ้ากรีกที่สืบทอดตำนานฮอรัส เทพแห่งความเงียบ ความลับ และดวงอาทิตย์ที่เพิ่งเกิดใหม่ และยังมีซิสตรัมสำริดซึ่งเป็นเครื่องดนตรีอียิปต์โบราณ ประดับด้วยหัวของฮาทอสองหัว เป็นการค้นพบที่อลังการมาก ปรากฏว่าเมืองอีเมตมีความเคลื่อนไหวมาตั้งแต่ราวศตวรรษที่ สี่ ก่อนคริสตกาล ครอบคลุมตั้งแต่ยุคอียิปต์ตอนปลายมาจนถึงยุคโรมัน ทำเลที่ตั้งตามเส้นทางการค้าทำให้เมืองนี้ดึงดูดพ่อค้าและผู้แสวงบุญ ที่มาเยือนวิหารของวัดเจ็ด เมืองนี้จึงไม่ได้แค่ยืนหยัดอยู่เฉยๆ แต่ยังคงเจริญรุ่งเรือง เชื่อมโยง ค้าขาย และปรับตัวตามยุคสมัย และนี่ไม่ใช่แค่ซากปรักหักพังที่รกร้างว่างเปล่าธรรมดา อีเมตกำลังเปิดให้เราได้มองเห็นชีวิตประจำวัน ศาสนา และการวางผังเมืองในสามเหลี่ยมปากแม่น้ำ ซึ่งเรารู้จักน้อยมากเมื่อเทียบกับพีระมิดและสุสานขนาดใหญ่